สวัสดีครับ Nine Entertain Weekend มาแล้วนะฮะในวันเสาร์แบบนี้นะครับอยู่กับผมเทมสภกิจนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยถือว่าเป็นคืนแรกนะครับกับพิธีไว้อาลัยแด่ นางเอกผู้ล่วงลับครับอย่างคุณแตงโมภัทรธิดานั่นเองนะฮะที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพนะครับมีพี่น้องนะฮะที่รักแล้วก็หวังดีกับคุณแตงโมนะครับไปร่วมส่งคุณแตงโมนะครับสู่อ้อมกอดของพระเจ้ากันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวครับ
ในวันที่ความตายมาพรากชีวิตไปอย่างกระทันหัน ก็ไม่อาจทำลายรักแท้ของเบิร์ดที่มีต่อแฟนสาวผู้ล่วงลับแตงโมภัทรธิดาลงได้ โดยมีแหวนแต่งงานที่เบิร์ดตั้งใจทำมาเป็นพิเศษ และนำมามอบให้ในวันที่แตงโมเหลือเพียงร่างไร้วิญญาณ ในพิธีไว้อาลัย ซึ่งจัดขึ้นวันแรกเมื่อวานนี้ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ พร้อมคำพูดที่เบิร์ดได้บอกกับโมอามีนาว่า เราแต่งงานแล้วนะ ซึ่งเปรียบเหมือนเบิร์ดได้ขอแตงโมแต่งงานแล้ว
วงเดียวค่ะ พี่เบิร์ดบอกว่าเราเราเราให้เขาคนเดียว โมก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยว เสร็จจากงานพี่แล้วเดี๋ยวเอารูปพี่ตั้งเนาะแล้วพี่ก็เอาแหวนวางไว้หน้ารูปพี่ยังไงก็ แต่เขาตั้งใจจะเอาไปใส่ให้อะไรอย่างเงี้ยก็
ให้ให้พี่ๆเรียกแหวนแต่งงานได้เลยเนาะ
อ่า ได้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 เออเขาก็
อีกหนึ่งคนที่หวังดีต่อแตงโมอย่างเอสุภชัย ก็ไม่อาจสะกดกลั้นอารมณ์เศร้าที่ต้องสูญเสียน้องสาวคนสนิทไปอย่างไม่มีวันกลับ ขณะกล่าวคำไว้อาลัยในพิธี
วันนี้พี่เอเลยใส่หมวกมาเพราะน้องโมชอบบอกว่าดูแม่กูใส่หมวกสิดูหมวกแม่สิครับวันนี้พี่เอก็เลยแบบว่าถ้าน้องโมอยู่ใกล้ๆน้องโมก็คงแซวอยู่อะครับพี่เอรู้สึกคิดถึงแบบ เหมือนกับ อยากบอกหลายๆอย่างมากตอนนี้นะครับว่า สูญเสียน้องที่รักยิ่งคนนี้ไป สิ่งที่พี่คนนี้ยังจำได้ทุกอย่างก็คือความดีแล้วก็ความจริงใจความตรงไปตรงมาของน้องคนนี้นะครับคิดถึงนะคะน้องโม พี่เอก็เชื่อว่าทุกคนคิดถึงโมเหมือนพี่เอเหมือนกันค่ะ
โดยเอสุภชัยและอ้ำพัชราภาได้ร่วมกันดูแลค่าใช้จ่ายในพิธีไว้อาลัยของแตงโม ทั้งดอกไม้และอุปกรณ์ตกแต่ง รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท โดยผู้จัดการคนดังเต็มใจที่จะทำให้แตงโมเป็นครั้งสุดท้าย เพราะตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีทั้งความรักและความผูกพัน พร้อมเห็นถึงความตั้งใจของแตงโมในการทำงานเพื่อหาเงินในการดูแลตัวเองและครอบครัว
จะ professional มากในเรื่องการทำงาน เหมือนที่ทุกคนรู้คือทุกอย่างต้องเป๊ะแม้กระทั่งเหมือนกับเราเห็นที่เขาร้องเพลงเพราะมากแล้วอะค่ะถ้าเขาจะไปออกรายการไหนที่จะร้องเพลงอีกอะเขาพร้อมที่จะไปเรียนร้องเพลงอะค่ะซึ่งจริงๆระดับนี้แล้วอะเขาจะบางคนเขาจะรู้สึกว่าเป็นน้ำที่เต็มแก้วแต่น้องโมเขาจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วอะค่ะเขาจะหาสิ่งเติมเต็มมาเพื่อจะให้ตัวเขาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนรักเขาเพื่อจะให้รู้สึกว่ามันคุ้มกับที่ทุกคนแบบเหมือนกับเอ็นดูเขาอย่างนี้ค่ะคือสิ่งที่เขาตอบแทนกลับไป
โดยพิธีอาลัยแตงโมคืนแรกก็มีเพื่อนบนเรือสปีดโบ๊ทมรณะทั้งปอตนุพัฒน์โรเบิร์ตไพบูลย์จ๊อบนิทัศน์เดินทางมาร่วมไว้อาลัยพร้อมกับนำดอกไม้ไปมอบให้กับคุณแม่พนิดาแต่หลังจบพิธีทั้งหมดเดินทางกลับทันทีโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชน
พี่เบิร์ดอยากพูดอะไรไหม
ด้านอดีตผู้จัดการกระติกก็ปรากฏตัวที่งานในช่วงบ่ายเท่านั้นพร้อมช่อดอกไม้รวมถึงการ์ดความในใจมามอบให้แต่ไร้เงาแซนวิภาพัฒน์ที่ไม่ได้มาร่วมงานในคืนแรกด้านเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงก็ขอมาร่วมส่งแตงโมสู่อ้อมกอดพระเจ้ากันอย่างอบอุ่นทั้งหนิงปณิตาเมพิชนาธหนุ่มกรรชัยเชียร์ที่คำพรจักรจันทร์อาคัมสิริและเอมมี่มรกตหนึ่งในเพื่อนสนิทร่วมแก๊งน้ำแข็งใสที่ยอมรับทั้งน้ำตาว่ารู้สึกช็อกเพราะไม่คิดว่าเพื่อนรักจะจากไปเร็วแบบนี้
ในช่วงชีวิตที่เราได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมี่ก็รู้สึกว่าแบบเออมี่ดีใจที่มีเพื่อนคนนี้ โทรศัพท์ร้องไห้เดี๋ยว สมมติโทรหาไอซ์อย่างเงี้ยมี่ก็ร้องไห้ ไอซ์ก็ ปลอบเรา ผ่านไปครึ่งชั่วโมงไอซ์โทรกลับมาไอซ์ร้องไห้แล้วก็ปลอบกันไปปลอบกันมา มีกล้องด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยาก ทำใจยากค่ะทำใจยาก
อยากบอกอะไรกับแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
มีคำพูดเยอะมากเลยค่ะแต่ว่า เขาเก็บไว้ในใจแล้วกันเนาะ
โดยรุ่นพี่คริสเตียนทั้งปุ๊อัญชลีโรสศิรินทิพย์และแอนนันทนาบุญหลงก็มาร่วมร้องเพลงไว้อาลัยส่งแตงโมสู่สวรรค์ในค่ำคืนแรกซึ่งงานนั้นจะจัดไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคมนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้เนี่ยกติกนะครับยังได้โพสต์ข้อความนะฮะอาลัยถึงแตงโมลงอินสตาแกรมอีกด้วยนะครับระบุว่าขอบคุณพระเจ้านำพามาพบกันตลอด ยี่สิบ ปีแตงโมคือครอบครัวหวังว่าจะรับรู้ว่าทุกคนรักและคิดถึงขนาดไหนไม่ต้องห่วงเรื่องอีสเตอร์จะดูแลอย่างดีที่สุดก่อนทิ้งท้ายว่าลูกสาวฝากบอกว่าขอให้มีมีความสุขหลับให้สบายนะคะสู้มามากแล้วรักมากนะ และล่าสุดครับคุณผู้ชมนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยนะฮะทนายความของคุณแม่แตงโมนะครับเปิดเผยกับทีมข่าว ไนน์เอ็นเตอร์เทนนะครับว่าวันนี้เมื่อ เก้าโมงเช้าที่ผ่านมาคุณแม่พนิดาเนี่ยโทรศัพท์มาปรึกษาเพื่อขออายัดศพแตงโมเนื่องจากมีปมประเด็นบางอย่างที่เปิดเผยไม่ได้นะครับเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาทนายกฤษณะเนี่ยเดินทางไปรับหนังสือจากทนายเดชาครับเพื่อไปยื่นต่อพนักงานสอบสวนเรื่องการอายัดศพจากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงนะฮะทนายกฤษณะเนี่ยจะเดินทางไปยื่นหนังสือที่สถาบันนิติเวชวิทยาเพื่อขออายัดศพนะครับแล้วก็แจ้งความประสงค์ให้ผ่าชันสูตรใหม่นั่นเองนะครับทำให้พิธีเผาศพ คุณแตงโมนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับต้องเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดนั่นเองนะฮะ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่ามีอีกหนึ่งการสูญเสียนะฮะของคนในวงการบันเทิงนะครับเป็นพระเอกตลอดกาลขวัญใจนะครับของทุกคนเลยนะครับวัย เจ็ดสิบสาม ปีอาเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีพิธีรดน้ำศพแล้วก็สวดอภิธรรมศพนะครับเป็นวันแรกครับ
สรพงษ์ในฐานะที่ว่าเขามีความตั้งใจและความพยายามสูงมาก เขาเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะ ก็เห็นแววเขาเลยว่าเขาไม่เลือกบทนะฮะขอให้บทมันดีก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อันน่าจะเริ่มต้นของสรพงษ์ชาตรี
นี่คือความภูมิใจของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลที่มีต่อพระเอกลูกหม้อผู้ล่วงลับสรพงษ์ชาตรีลูกศิษย์ที่รักและผูกพันมากว่า ห้าสิบ ปีจากเด็กชาวนาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ท่านมุ้ยช่วยขัดเกลาจนกลายเป็นพระเอกดาวค้างฟ้าอันเป็นที่รักของคนไทยอย่างทุกวันนี้
โอ้ยเป็นปีแล้วครับ แต่ว่ามันมามาไปไปนะ จนข้างปอดกันเราตัดทิ้งเหมือนกัน นะครับ แต่ว่ามันเป็นคนที่หัวใจเขาเข้มแข็งมากเลยนะฮะ คือความดันเขาสูง แต่หัวใจเขาเข้มแข็ง นี่คือตอนที่เขาตายนะฮะ ผมอยู่เขาตลอดเลยนะ
เมื่อวานท่านได้มีโอกาสไป
ไปไหนครับ
ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลด้วย
ผมอยู่กับเขาตลอดนะครับตั้งแต่ต้นเลย มือจับหัวเขาอยู่จนกระทั่งวิญญาณออกจากร่าง
เมื่อวานได้บอกอะไรกับอาเอกไหมคะวินาทีสุดท้ายอะค่ะ
เราก็ไปดีนะ
โดยพิธีสวดอภิธรรมศพคืนแรกเต็มไปด้วยความอาลัยรักจากเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง ขณะที่ภรรยาคู่ชีวิตดวงเดือนจิไทยสงฆ์ก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้า เช่นเดียวกับยายชั้นเทียมเสวตพี่สาวแท้ๆของสรพงษ์ก็กอดกันร่ำไห้ในการสูญเสียครั้งนี้ ฟากลูกไม้หล่นใต้ต้นขวัญพิมพ์อับสรลูกสาวคนโตที่เดินตามรอยพ่อเอกแม่โยในฐานะผู้จัดละครก็สุดภาคภูมิใจในตัวคุณพ่อที่เป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตทั้งการวางตัวและการทำงานในวงการบันเทิงค่ะ
ภูมิใจที่ได้เกิดมาแบบเป็นลูกคุณพ่อ เป็นลูกคุณแม่ ภูมิใจที่แบบคุณพ่อคุณแม่ก็คือได้ทำหน้าที่ของตัวเองทั้งในฐานะแบบ เอ่อ ในฐานะพ่อแม่เรา ในฐานะ เอ่อ คนของประชาชนต่างๆ แบบเป็นตัวอย่างให้เราได้อย่างดี เวลาทำงานกับพ่อกับแม่ค่ะ เราจะรู้เลยว่าแบบเราได้ความตั้งใจมาจาก เอ่อ แม่เราได้เรื่องนี้มาจากพ่อเราแบบ คือเราจะรู้แล้วเราจะยิ่งภูมิใจอะค่ะ ก็จริงๆภูมิใจอยู่แล้ว แล้วก็ดีใจที่แบบคุณพ่อเองก็แบบเหมือนแบบภูมิใจในตัวเรา อย่างแบบเมื่อวานเงี้ยค่ะ ตอนคุณพ่อเสีย น้าบีก็มาพูดก่อนนะคะ ว่าแบบเออคุณพ่อภูมิใจในตัวหมากรู้ไหมอะไรเงี้ย คือเรารู้ว่า คือบางทีหนไม่ได้พูดกัน บางทีแบบมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเราจะมาพูดกันอะ แต่ว่า เรารู้ว่าค่ะ หนก็รู้ว่าพ่อภูมิใจ พ่อหนพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด พ่อเองก็รู้ว่าแบบเราก็ภูมิใจที่เป็นลูกเขา
พิธีสวดพระอภิธรรมศพสรพงษ์ชาตรีจะมีขึ้นทุกคืนจนถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ที่ศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารก่อนจะเก็บร่างไว้ร้อยวันเพื่อรอกำหนดการพระราชทานเพลิงศพต่อไป ซึ่งครอบครัวงดรับพวงหรีดดอกไม้ โดยขอเชิญร่วมบริจาคทำบุญสมทบทุนมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์พร้อมขอความร่วมมือแขกที่มาร่วมงาน ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ
ทาง ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะครับขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวกับการสูญเสียในครั้งนี้ด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงนะฮะไปที่นางเอกสาวอย่างแพทริเซียกู๊ดนะครับถ้าใครได้ติดตามเธอเนี่ยก็จะเห็น บทบาทของเธอเป็นสาวแบบใสๆลุคสวยๆนะฮะแต่ล่าสุดครับละครเรื่องใหม่พลิกบทบาทเลยฮะเป็นสาวเด็ดเผ็ดแซ่บนะฮะจนถึงขั้นว่าต้องขอไฟเขียวจากหวานใจโน้ตวิเศษเลยทีเดียวครับ
รับแต่บทสาวใส่แบ๊วมาตลอด แต่ล่าสุดนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดขอลุกขึ้นมาแซบแถมยังเจอบทเลิฟซีนเดือดในละครเรื่องล่าสุด งานนี้ไม่เพียงแต่ต้องได้รับอนุญาตจากคุณแม่ แต่ผู้จัดของเรื่องเมปธิดา ยังต้องยกหูโทรเคลียร์กับหวานใจของสาวแพทอย่างโน้ตวิเศษเลยละค่ะ
จริง ๆ พี่เมย์อะคุยไปตั้งแต่แรกเลยเขาแบบเออเรื่องนี้แบบพี่เมย์ขอให้น้องแซ่บนะอะไรเงี้ย แบบบอกไปเลยค่ะบอกเขาตรงๆเลยให้เขาได้รับรู้แต่จริงๆเขาก็เขาก็ไม่ดูหรอก <chuckles> ก็ไม่ว่าค่ะคือเขาก็แบบ respect อาชีพเราเขาก็ปล่อยให้เราทำเพราะเขาก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วเราเรารู้ limit ตัวเอง ตกใจไหมเหรอคะก็อาจจะไม่ได้ตกใจนะคะแต่ว่าถ้า ก็เป็นประมาณนี้แหละก็เป็นมีความโตความเปรี้ยวขึ้นแหละ
ซึ่งความรักเข้าปีที่สามยังแฮปปี้ดี แม้รูปคู่ในโซเชียลจะหายาก เพราะว่าขอเก็บไว้ดูกันเองดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่นะครับช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆมาฝากนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูโฆษณานะฮะต้องบอกเลยมีนักร้องเสียงดีแวะมาทักทายครับ
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากเมาอ่ะ ปีนี้ไม่ได้มาเยือนซอยเก้าแค่ในฐานะศิลปินแล้วนะจ๊ะ หนุ่มเสียงคุณภาพหมีเอกเอกมลที่ล่าสุดนั่งแท่นผู้บริหารค่ายเพลงน้องใหม่ Melody Music Studio ซึ่งเร็วๆนี้เตรียมปั้นศิลปินหลายเบอร์ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามผลงานด้วย ส่วนงานเพลงของหมีเอกเจ้าตัวเขาก็ยังไม่ได้ทิ้งไปไหนแฟนๆรอติดตามได้เร็วๆนี้เลยจ้า